เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เลยแลกเอา อืม กินว่าซั่นกินหลายจนท้องแตกแตกก็บ่แตกซื่อๆแตกใส่หัวล้านตายเก้าแตกใส่ผู้เฒ่าตายร้อยแตกใส่เด็กน้อยผาตายพ่อพัน
โอ้ เพิ่น
แตกใส่ผู้แสบผู้สาวนี่บ่ยั้งเลยเด้ท้องนั่นแตก
โอ้
แตกใส่โฮงพญานั่นเพสองด้านสามด้าน
แสดงว่าไปอยู่กับไผ ไผก็ตาย
อืมแม่น
อื
แตกใส่ใกล้ๆนี่ท้องพราหมณ์นั่นผัดแตกดังปิอืมดีท่ามนั่นดีพราหมณ์นั่นแตกดังเปาะอืมท้องในพราหมณ์นั่นเครื่องในพราหมณ์นั่น
ม ครับ
แตกดังต่างว่าซั่นแตกดังกระถือใส่หมอน้ำมนต์ตายเก่าหมอน้ำมนต์คือปู่ฤาษีอำมาตย์จังซี่ตายเก่าอืมแตกใส่ผู้เฒ่าตายร้อยแตกใส่เด็กเล็กเด็กน้อยนั่นผัดตายพ่อพันอืมแตกใส่เบิดเทิงหัวล้านเทิงหัวดำแตกใส่เบิดพระเพิ่นก็เลยว่ายังบ่ถูกแต่สันผู้นั่งอยู่เทิงธรรมาสน์เพิ่นว่าซั่นอืมยังบ่ถูกแต่พวกโฮงพญายังบ่ถูกแต่พระราชาผู้เพิ่นนั่งอยู่เทิงบัลลังก์ใหญ่น่ะ
อ๋อ ครับ
แตกใส่เงินโอ้แตกใส่อันหยังท้องพระโรงบ่เพิ่นว่านะท้องพระโรงอืมแตกใส่วังนี่ล่ะอืมแตกใส่วังผัดสะเก็ดมันไปถูกตำหนักนี่เพออกสองด้านสามด้านแตกจังซี่นี่หลังคานี่เจิงเปิงเลย <laughs> จังซั่นเป็นหูบักใหญ่จองกวางเลยเลยมัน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 เป็นบาปมันมันเคยเฮ็ดให้พ่อให้แม่มันตายมันออกยากล่ะคนสิเป็นบาปส่วนผู้ใดเป็นบุญนี่ส่วนผู้ใดสิเป็นบุญนี่เกิดมาเป็นบุญนี่ดีแฮงเด้อเกิดมาเป็นบุญผู้ใดเกิดมาเป็นบุญคือเกิดมาครบสามสิบสองประการนี่คือคนมีมีบุญมาเกิดหมู่เฮามีบุญมาเกิดทุกคนมีบุญมาเกิดทุกคนหมู่คนเฮานี่บ่ต้องไปหาบุญวาสนาบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังเด้อหมู่เฮามีบุญวาสนาบุญเฮาหลายวาสนาเฮาหลายญ้อนบุญเฮาหลายเฮาจึงได้เกิดเป็นคน
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นหยังจังว่าจังซั่นพระพุทธเจ้านี่เพิ่นว่าเปรียบคือจังเต่าตาบอดตัวหนึ่งเปรียบคือจังโลกนี่นี่เป็นเป็นน่ะเอาเปรียบคือจังทะเลว่าง่ายๆซะเถอะเอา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 อย่างน้อยๆเอาเปรียบคือจังทะเลมีห่วงห่วงหนึ่งนี่ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าคือเบิ่งแต่ลมมันลมอยู่ทะเลนี่มันพัดตลอดเวลาเด้เออลมทางซ้ายมันก็ไปซ้ายขวามันก็ไปขวาห่วงเด้บัดนี้เต่าตาบอดร้อยปีนี่สิขึ้นมาเทื่อหนึ่งเอาหัวนี่ซูบใส่ห่วงเด้อืม
อืม
มีโอกาสน้อยแฮงกว่ามันสิสูบถือคนเฮาก็ส่ำนั้นอืม
อ๋อ
เพิ่นเปรียบใส่คนหมู่เฮาเกิดมานี่ก็คือจังเต่าเลยเพิ่นว่าเต่าคันเต่าสูบหัวเข้าห่วงยามใดคนสิเกิดยามนั้น
อ
อืมื
ม
อืมเพิ่นพระพุทธเจ้าเลยว่าคนสิเกิดหลายส่ำใดให้เบิ่งหน่วยบักพร้าวว่าซั่นหน่วยบักพร้าวหลายส่ำใดคนก็หลายส่ำนั้น หน่วยบักพร้าวติ อื้อ หน่วยบักพร้าวหลายส่ำใดคนก็หลายส่ำนั้น เฮาก็ว่าจักมันแม่นอีหลีบ่บุดอกเนาะ แนวเจ้าของก็บ่เชื่อเนาะ อื้อ เอาก็บ่รู้ก็บ่เชื่อล่ะเนาะ อื้อ เจ้าของว่าแนวบ่เคยเห็นบ่เคยไปนับแหม อื้อ เห็นบ่คือจั่ง
คันแม่นอยู่กับเพิ่นนี่คือสิบ่เหงาเนาะ
อืม
เบิดมื้อเลยเนาะ
เอาบัดนี้มาเว้าเรื่อง
ไว้
มาเว้าเรื่องอัน
เพิ่นสินอนหิวข้าวบ่
เออ บัดนี้มาเว้า